สวัสดีครับ เข้าสู่ช่อง PagameChannel นะครับ วันนี้ผมได้สั่ง เป็นแคชบาร์ของ adv หนึ่งร้อยห้าสิบ มาใส่นะครับ ของ Honda นะครับ ตัวนี้ผมสั่งจาก ช้อปปี้ นะครับ ตัวนี้มันอยู่ประมาณ พันสี่ร้อย นะครับ มันจะเหมือนเหมือนกันกับของ เอช ทู ซี นะครับ แต่แค่มันมีตัวยืดและที่ จุดยึด ต่างกันนิดหน่อยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า มันจะมีหกเหลี่ยมตรงนี้ จะมีบูทให้รองอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่รองบูทมันจะขมกับไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่หกเหลี่ยมนะครับ ผมยัง ไม่ได้ซื้อแหวนมาใส่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ให้คุณตัดยางตัดยางอะไรก็ได้มาลองนะครับ แล้วขันมันยังจะแบบไม่ขูดกับสีรถนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็ทำด้วยนะครับ ตัดยางมาใส่นะครับ มันยังจะไม่เกิดรอย เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่แหวนนะครับ ลองเดี๋ยวผมว่าจะใส่ที ข้างบนมันก็จะมีบูทเหมือนกันนะครับ มีบูทรองข้างในนะครับ ตรงนี้ครับ อันเล็กๆสีดำๆ ตัวรุ่นที่ผมสั่งมันจะมีตัวยื่นออกมา แล้วก็ มีรูให้ใส่ สปอตไลท์นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ